สำหรับคลิปนี้เราอยู่กันที่โครงการบ้านเดี่ยวระดับ Luxury ติดถนนบรมราชชนนีครับ ภายในโครงการจะมีทั้งหมด 360 ยูนิต เริ่มต้นที่ 100 ตารางวา ซึ่งออกแบบมาให้มีความเรียบหรูจากรายละเอียดการตกแต่ง ที่นี่คือเดอะแกรนด์ปิ่นเกล้า โครงการจากแบรนด์ Golden Land ครับ บรรยากาศของทางเข้าโครงการจะดูเป็นสวนแบบ tropical ครับ เข้ามาเราจะเจอคลับเฮาส์ดีไซน์ luxury มีโถงนั่งเล่น สระว่ายน้ำระบบเกลือ แล้วก็ฟิตเนส ซึ่งในโครงการนี้จะมี 2 โซนครับ คืออัลพีนากับเดอะพาย บ้านของเราวันนี้จะอยู่โซนเดอะพาย โดยบรรยากาศในโซนนี้จะมีความเป็นธรรมชาติ ซึ่งพื้นที่สวนจะไม่ได้มีแต่ต้นไม้ใบหญ้าอย่างเดียวครับ แต่ละจุดจะมีสถาปัตยกรรมที่สร้างด้วยปูนมาเป็นส่วนประกอบ ให้ความรู้สึกที่ดูเป็นอารยธรรมอย่างมีเอกลักษณ์ สำหรับบ้านที่เราพามาชมวันนี้เป็นบ้านเดี่ยวดีไซน์ luxury มี texture ที่หลากหลายทำให้ดูน่าสนใจ ฟังก์ชันคือมี 2 ชั้น 3 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 1 ห้องอเนกประสงค์ 1 ห้องแม่บ้าน บนเนื้อที่ดินถึง 111.6 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 243.23 ตารางเมตร ตัวบ้านหันทิศเหนือ และเป็นบ้านหลังมุมด้วยครับ หลังนี้จอดรถได้ 2 คัน ซึ่งไซส์ SUV ก็จอดได้ครับโดยพื้นจะเป็นคอนกรีตสแตมป์มีความแข็งแรงและก็ดูสวยงาม โดยจะทำให้จนถึงพื้นที่ข้างบ้านที่เป็นพื้นที่สีเขียวเลยครับ ส่วนมุมสวนจะอยู่ตรงฝั่งที่เป็นหลังมุมพอดี ทำให้เวลาจัดเป็นมุมนั่งเล่น ก็จะมีความโปร่ง ลมโฟลว์ด้วย ซึ่งยังสามารถจัดสวนปลูกต้นไม้ได้อิสระเลยครับ เข้ามาในตัวบ้านครับ ส่วนแรกจะเป็น living ซึ่งการตกแต่งโดยรวมแล้วจะเน้นใช้กระจกบานใหญ่เป็นหลักบรรยากาศตรงนี้คือไม่มีความอึดอัดเลย และยิ่งโปร่งมากขึ้นไปอีกเมื่อเป็นหลังมุม สามารถจัดเป็นพื้นที่หลักไว้ใช้สำหรับพักผ่อนนั่งเล่นกันในครอบครัว และมุมหน้าห้องครัวก็ไว้จัดเป็นมุมทานข้าวได้เช่นกันครับ ฝั่งหน้าบ้านมีห้องอเนกประสงค์ ซึ่งเชื่อมจากที่จอดรถได้ด้วยครับ อาจจะจัดไว้เป็นห้องนั่งเล่นแบบ private หรือห้องทำงานก็ได้เช่นกันครับ ถัดมาเป็นห้องน้ำชั้นแรก ภายในถือว่าจัดสรรพื้นที่การใช้งานของสุขภัณฑ์ได้ดีเลยครับ มีมาให้ครบ พร้อม shower ซึ่งทำที่นั่งขัดตัวไว้ให้ด้วย ห้องครัวที่นี่จะมีเคาน์เตอร์แบบแนวยาวมาให้แล้วครับ ซึ่งมีให้ถึง 2 ฝั่ง อาจจะแบ่งการใช้งานฝั่งหนึ่งเป็น cooking อีกฝั่งหนึ่งไว้เตรียมอาหารก็ได้เลย โดยทั้งห้องจะปูกระเบื้องผนังให้แล้ว ซึ่งก็สามารถทำความสะอาดได้ง่าย โซนหลังบ้านจะเป็นลานซักล้าง ที่มีทั้งโซนที่เป็นพื้นกระเบื้อง และก็โซนคอนกรีต ไว้แบ่งการใช้งานตามความเหมาะสมได้ โดยมีหลังคาให้แล้วครับทำให้ตั้งเครื่องซักผ้าที่หลังบ้านได้เลย แล้วก็จะมีห้องแม่บ้านกับห้องน้ำที่หลังบ้านด้วย เท่ากับว่าพวกงาน maid จะอยู่ที่จุดนี้ทั้งหมดเลยครับ ขึ้นไปดูที่ชั้น 2 กันครับ ส่วนแรกจะเป็นโถง โดยจะมีมุมที่กั้นกระจกไว้ให้ สามารถจัดเป็น living ได้อีกหนึ่งมุม ไว้นั่งเล่นกันก่อนเข้าห้องนอน และที่ชั้นนี้จะใช้เป็นพื้นไม้ปาเก้ทั้งฟลอร์เลยครับ ก่อนอื่นผมต้องขอ present ก่อนเลยครับว่าห้องนอนทุกห้อง แล้วก็ห้องน้ำในตัวทุกห้อง ใช้ระบบเปิดปิดไฟผ่าน Wi-Fi ได้ หรือจะ touch screen ก็ได้ ถือว่าสะดวกและก็ล้ำสมัยด้วยครับ Master Bedroom ของบ้านหลังนี้มีขนาด 27.03 ตารางเมตร ลักษณะห้องจะเป็นตอนลึก โดยฝั่งหน้าบ้านจะไว้ตั้งเตียง king size ครับ แล้วก็ยังมีฝั่งระเบียงซึ่งรับลมได้แบบโปร่งๆ take view ได้เยอะ ส่วนพื้นที่ในสุดของห้องก็ยังสามารถจัดเป็น Walk-in Closet ได้ด้วย เพราะมีตู้เสื้อผ้าแบบ Built-in มาให้แล้ว ห้องน้ำในตัวมาในธีมสีขาวล้วนๆ สุขภัณฑ์มีครบ โดยฝั่ง shower จะกั้นกระจกเป็น shower box พร้อมจุดวางของในตัวครับ และห้องนี้สามารถเปิดประตูกระจกระบายความชื้นได้ด้วยครับ ห้องนอนที่ 2 มีขนาด 19 ตารางเมตรครับ โดยจะอยู่ทิศหน้าบ้าน สามารถตั้งเตียง king size ได้เหมือนกัน โดยจะมาพร้อมห้องน้ำในตัว และก็ห้องนอนที่ 3 มีขนาด 14.4 ตารางเมตร อยู่ทิศหลังบ้าน แม้จะเป็นห้องนอนที่ 3 แต่ก็มีตู้เสื้อผ้า built-in ให้ด้วยครับ แล้วก็มาพร้อมห้องน้ำในตัวเช่นกัน โครงการเดอะแกรนด์ปิ่นเกล้าตั้งอยู่ติดถนนบรมราชชนนีฝั่งขาเข้าครับ จากหน้าโครงการสามารถเชื่อมต่อกับพุทธมณฑลสาย 3 แค่ 1.3 กิโลเมตรเท่านั้น และก็ยังสามารถเชื่อมต่อพุทธมณฑลสาย 4 ด้วยซอยศาลาธรรมศพได้ด้วยระยะทางเพียง 6.5 กิโลเมตร แบบไม่ต้องกลับรถเลยครับ แล้วก็ยังเชื่อมต่อไปถนนกาญจนาภิเษกได้ด้วย ในระยะทางเพียง 6.2 กิโลเมตร โดยระหว่างทางจะผ่านตลาดสดธนบุรี ซึ่งเป็น community หลักของโซนนี้เลยครับ แต่ถ้าอยากได้ feeling แบบช้อปปิ้งในห้าง ใกล้ๆก็จะมีเซ็นทรัลศาลายา แล้วก็เซ็นทรัลปิ่นเกล้าด้วยครับ สำหรับหลังนี้เป็นบ้านคุณภาพดีทั้งตัวบ้านแล้วก็โครงการแล้วก็ทำเลด้วยครับ ซึ่งการที่ความ Luxury และก็อยู่ติดถนนแบบนี้ ราคาไม่ได้สูงอย่างที่คิด โดยหลังนี้คุณสามารถเป็นเจ้าของได้ในราคา 12 ล้านปลายๆไม่ถึง 13 ล้าน ท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อเข้ามาที่ Bangkok Asset ได้เลยครับ
รับชมผลงานของเราแล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ